จังครับ ภาพแรกมีกี่ส่วนครับ
3 ส่วน
3ส่วนมามีให้ระบาย1/3
ก็ระบาย1 ส่วน
โอเค ภาพที่2 กลางภาพที่ 2มีกี่ส่วน
ภาพที่2 3 ส่วน
2/3
2 ส่วน 3ก็ระบาย2 ชิ้น
เยี่ยม ภาพที่3วงกลมลูก ระบาย1/3
มี3 ชิ้น1 ส่วน 3ก็ระบาย1 ชิ้น
ใช่ ระบายเร็วๆลูก จับเวลาอยู่ ภาพต่อไป ภาพต่อไปมามีระบาย3/3
3 ส่วน 3 3ก็ระบาย3 ชิ้น3อันนี้แบบนี้ใช่ไหม
3/3เท่ากับอะไร
เท่ากับ1
ถูก ระบายเลยเร็วๆลูก
ส่วน 3เท่า
อ้าวภาพต่อไป ภาพต่อไป1/3
1 ส่วน 3ภาพนี้ใช่ไหม
ใช่
ก็ระบาย1 ชิ้น
เร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วเร็วหมอมีจับเวลาอยู่ ภาพต่อไป ภาพไป2/3
2 ส่วน 3
ภาพต่อไป2/3
ก็ระบาย2 ชิ้น ภาพนี้
ใช่ใช่ภาพนั้นแหละ เร็ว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 ใกล้หมดเวลาแล้ว2/3โอเคกูด ภาพต่อไป1/3
1 ส่วน 3นี้ใช่ไหม
เยี่ยม วงกลมนี่แหละ 1/3ภาพสุดท้าย3/3
1 3 ส่วน 3นะ
เร็ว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 จับเวลาอยู่จับเวลาอยู่
ว่าย่างอะไรว่า
เยี่ยม
เยี่ยม
โอเคเสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้ว